สวัสดีแฟนสวัสดีเหล่า Cardfighter ทั้งหลายนะครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเราโอส
โอส
เราจะมาเปิดศักราชใหม่ก็คือ การเดินทางของความอ่อนแอ
เฮ้ย อะไรวะ
มันคืออะไรใช่ไหม
มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟัง
มา
แต่เนี่ยก่อนหน้านั้น intro ก่อน
อธิบายมาได้คืออะไรวะ
โอเค การเดินทางของความอ่อนแอคือ กูจะเป็นผู้เล่น Shadow Paladin
เฮ้ย
คาเลตซอส
เฮ้ย
ถ้าชนะ จบซีรีส์ทันที
อ่างั้นกูยอมเลย
ก็คือกูต้องแพ้เรื่อยๆ ถึงเดินดำเนินซีรีส์ซีรีส์นี้ต่อได้
อ่ะจนกว่าจนกว่าจะชนะรอบหนึ่ง
ใช่จนกว่าจะชนะแค่รอบเดียว
แล้วเกิดมันจบนี่คลิปนี้เลย
ก็จบซีรีส์ตรงนี้เลย
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย
มา
Stand up Vanguard
ไปกันไปเลยทีโอ
ไปเลยเดวิด
เดวิดสกัตเลอร์
ก็เป็นของการเจอกันระหว่าง Aqua Force กับ
กูเต๋าก่อน
Shadow อะไรนี่นะครับ
เฮ้ยตอนนี้มีมีน้ำพลาดอ่ะโอ้โห
ไม่มีความพร้อมเลย ไม่มีความพร้อม
โคตรปาก
เฮ้ย
อ่อนแอจริงจริง ไม่เปลี่ยน
ชินดอไรอยู่ไหน
ไม่ไม่รู้ ไอ้เหี้ยนั่นใครวะ อยู่นู่นก็แทนอยู่นู่น
เอาละเปลี่ยนสอง
ไม่เปลี่ยน
ก็ระหว่างรัดการ์ดกับคาเลตนะครับผม
อ่อนแอจริงๆ
โอ้ยอ่อนแอจริงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
หกสิบ
โอ้โห
หกสิบ
หกสิบเจ็ดเจ็ด
เอาละต้องยันดอ
เฮ้ย มันเกี่ยวกาดจังวะ
ร้อยเป็น Blue Espada skill เมื่อ ride หรือเมื่ออ่าเมื่อลงสนาม van rear โม่สาม
โอเค
สามารถหยิบคาเลซอสหรือ ไอ้เหี้ยเนี่ยชื่อว่าอะไรวะโมลีออสเปียดราก้อนขึ้นมือได้
อ่า เฮ้ย เปชิบหาย
แล้วก็ถ้ามีเกณฑ์หนึ่งห้าไปในหลุมบวกหมื่นจบ turn
เฮ้ย
จบ turn กันเอ้ย เดี๋ยว
อ่ะอ่ะเฮ้ยจัด
skill เนมาน skill เนมานโทษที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 ขอเนมานอีกหนึ่งตัวจากนั้นจบ
เฮ้ยจัด
turn
เข้าเทิร์นจั่ว ได้แล้วเลวอน ไม่มีหรอกหรอกเล่นไปแพนกวิน
No guard
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
ยังเหรอ
ได้แล้วคลิปคิวออเดอร์
มือที่ดี
คือมือที่หายได้สเกตหนึ่งแล้วเป่าเลย ลงมาสกิลตัวนี้ครับ ลงมาเปิดห้าใบลงไปเหลือเดียหยิบเกรดสามลงไปจากที่เปิดขึ้นมือแต่
เฮ้ย สามารถได้ดิ
สามันดิครับ
จะลง my turn ไหมครับ
ไม่รู้ต้องถามต้องถามคุณ
โอเค
แปดพันโจมตีมันก่อน
ไม่ป้องกัน drive check
แปดพันโจมตีมันก่อน
ไม่ป้องกัน
ได้แล้วคิดเข้าดิบ้ารออะไร
damage check heal trigger เกรดหนึ่งไปที่หนึ่ง
จบเลย
ขออนุญาตเรียงเกรดหนึ่งไว้ตรงนี้นะ เพื่อความนับง่ายๆ
โอเค
ride โมลิออสเปียไปที่ Vanguard
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
โอเค
skill ของเนมันซูเบรียคอ ซอสเบรกทมิน ปีกทมิน
เออมันต้องอ่านชื่อทุกตัวก็ได้
โอเค โอเคการ์ตูนมันอ่านไง ความจัว
อีเวนมาเอาทุกเม็ดจริงๆ
skill ของโมลิออสเปียดราก้อน
โมริโคโกโร่
สวัสดหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วจั่วหนึ่งถ้าทิ้งเกณฑ์หนึ่งจะได้บวกหนึ่งหมื่นแต่ได้ทิ้งเกณฑ์อื่นจะได้บวกห้าพัน
อืม เฮ้ย เฮ้ย โคตรเก่ง
อะไรเหรออ๋อ
เฮ้ย
skill ทำงานเปิด top ห้าหยิบเกรดสาม
เฮ้ยก๊อฟอ่านไม่เจอด้วยเหมือนกันเลยก๊อฟ
แล้วก็ถ้ามีเกรดหนึ่งอยู่ในหลุมสามใบบวกห้าพัน
ง่ายจังอะ
คอ แม่มดสัพยาอาเรียนรถ
เฮ้ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน ได้แล้วคิดคอมพิวเตอร์สมมุติให้แอนวินจักรพรรดิ
เอ้ยโจมตีใส่ rear guard
ไม่ให้
สองหมื่นห้าพันโจมตีใส่แพนกวินจักรพรรดิ
สิบแปดสามหมื่นสามไม่เอาสามหมื่นแปดมิดควิกชิลสองเวฟ
drive check เนมานผ่านแล้ว
ขอเทิร์น draw ไลเอาครอสโซมีแค่นี้เหรอวะกูจะมีแค่นี้จริงๆเหรอวะ
รีชวนสาม
เก้าพันโจมตีเก้าพันคันนี้โจมตีข้างนี้
no guard
หมื่นสี่โจมตี vanguard skill ของเอาคอสมาตีถ้าอยู่ช่อง van และตีสองหมื่นสองหรือมากกว่าความถอด soul ลุก rear guard ได้ตัวหนึ่งเก้าพัน
ไม่ป้องกัน
first check ไม่มี trigger
เก้าพัน
อ้าวหมื่นสี่ตัวตีบูทด้วย
ไม่ป้องกัน
ได้กันไหม
ไม่กัน
ได้เช็คไม่มี trigger
draw trigger ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ
มันได้โมจังวะเก้าพันตีเรีย
no guard
เบอร์เจ็ด skill ของตัวนี้บอกว่าเมื่อตีถ้าใน turn ตัวเองคอนถ้ามี rear guard สี่ใบลงตัวเองด้วยนอนบวกห้าพันแล้วก็อันนี้เมื่อมันตีถ้ามี rear guard ใบอื่นนอนอยู่สี่ใบเอ้ยมี unit ใบอื่นนอนอยู่สี่ใบบวกหมื่นห้ามีนอนสี่ตัว อันนี้มีนอนหนึ่งตัว
ไม่ป้องกัน ฮะ
อ่าโอเค
draw trigger พลัง van
เฮ้ยไม่ให้กูกำลังเลยเหรอ skill จะนี้ตีครบสี่ wave หรือมากกว่าของตัวยัด soul จั่วสองทีละใบจั่วหนึ่งจั่วสอง
โอเค มือกี่ใบ
หกใบ เท่านั้น
Stand and draw Final turn
เหนือฟ้าใต้ล่าข้าคือที่หนึ่ง พลังที่แท้จริง จงมาสู่ข้าไรลอเลสซอดดราก้อน
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยกองกองสั่น
ติดมือ
กองสั่น
คาเลซอสดากอนใครเลี้ยงให้กูเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่สวยเลยฟอทู
เฮ้ย เก่งเกินเพื่อน
skill เมื่อ ride van เปิด top สามโม่เกียร์หนึ่ง แล้วก็จะบวกหมื่นตามที่โม่ได้ ถ้าที่เหลือเก็บกับกอง
ผมน้ำตาลว่าตอนมันโม่ได้ใบเดียว เหมือนมันกระอักกระอักกระอ่วม
คาเลซอสบวกหนึ่งหมื่น
เฮ้ย โคตรเก่ง
มันน่าจะบวกหมื่นต่อเกียร์หนึ่งในหลุม
โอ้ meta ไป
เก่งจัดอะ
meta เลยไอ้เหี้ยมีสิบใบบวกแสนนึง
skill แม่มด หัวกะโหลกอาเลียนด็อกเฮียอะไรทุกอย่างสวัสดเลตัวเอง Vanguard บวกหนึ่งหมื่น
เฮ้ย เก่งโพด
คอ skill Soul Blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ
บวกสองหมื่น
จั่วหนึ่งบวกหนึ่งหมื่น
ทิ้งอะไรอ่ะ ทิ้งอะไรอ่ะ
ทิ้งเนมาน
โอเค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 
skill ของเนมานทำงานซูเปอร์เรียคอ
เขาบอกเนมาร์นี่จากนักบอลหรือเปล่าไอสัตว์เนมาร์
ขอปีกดำดีกว่า
เฮ้อครบแล้วเหรอ
ฝ่ามือฝ่ามือสี่ห้าหกเจ็ดครบแล้ว
เฮ้อมันเอากูแล้ว
skill ของปีกดำทำงาน คว่ำจั่วการ์ดหนึ่งใบหนึ่งหมื่นโจมตีใส่ Vanguard
ป้องกันแพนกวินจักรพรรดิเอ๊ะเดี๋ยวแวนกี่คีวะแวนกี่คีนะครับ
สอง critical เพราะว่ามีฟอร์ทู
โคตรแรงเลยว่ะ เอาไปหมื่นหนึ่ง
ความอ่อนแอก็คือมา
หนึ่งหมื่นใช่ไหม
หนึ่งหมื่นกลับสักทีดิ
คิดก่อนดิ
อยากเท่แล้ว
อ่าหมื่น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 
สามมาสามวันโจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกัน
twin drive first check
เอ๊ะ
second check เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ตัวอะไรอะ
damage check พลัง van จั่วหนึ่ง second check ไม่มี trigger
skill ของคาร์เลซอสทำงาน คว่ำหนึ่งใบหลุมที่เป็นเกณฑ์หนึ่งเจ็ดใบ
เฮ้ยไปไหน
ออกจากเกม จากนั้น stand ตัวเอง
เฮ้ย
สามหมื่นสามพันสองได้
เราไปกา
check draw trigger พลังข้างจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตีไหม
โจมตีใส่ Vanguard
ไม่ป้องกันแม่งรับพลัง เข้ามาเรามี trigger
จบ turn แค่นี้
ต่อ turn draw ride last card เลวอนเกะกะไอ้เหี้ย
ใส่ไปใส่ไปเดียวใช่ไหมครับ
ไปจับ
ใส่สี่ครับ
การ์ด
เอากำหลุมไปกูใช่ปะเอากำหลุมไปกู
ถึงชื่อมันจะบอกว่า last card แต่กูต้องใส่สี่ครับ accel สองจั่วหนึ่งคอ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 จากนั้นขอใช้ skill ของ last card เลวอนด้วยการนอน rear guard ตัวเองหนึ่งใบ vanguard บางค่าจะลดพลังห้าพันจนจบ turn
เฮ้ย สีเขียวเป็นลบพลังนะครับ
จัดไป skill ของตัวนี้บอกว่าเมื่อโดน rest ด้วยความสามารถถอด soul หนึ่งลุกตัวมันแล้วบวกหมื่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นกับมาก่อนด้วยกล้องสั่น
เก่ง เก้าพันเก้าพันตี van เมื่อตี
โตโยกล้องสั่น
wave แรกความหนึ่งลุกเก้าพันครับผม
Intercept มีหรือเปล่า Intercept
ไม่เอาเก็บไว้ก่อนหมื่นเจ็ดตี van
ที่เหลือเท่าไหร่ครับ
ที่เหลืออันนี้สิบสี่ถ้า protect จะเหลือเก้าพันลบห้าพันอันนี้ยี่สิบเจ็ด
ถ้าเลสสี่ตัวตีเท่าไหร่ครับ
อันนี้ที่ตัวบวกหมื่นห้าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดอันนี้บวกหมื่นด้วย อ่าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดถ้าเลสหมื่นเลสสี่ตัวบวกอีกหมื่นห้าสี่หมื่นสอง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นั่นแล้ว
ป้องกันครับด้วยแม่มดกะโหลกเนมาน
สองหมื่นเจ็ดโจมตี Vanguard
สองพันเจ็ดแล้วเหรอ
ก็กูนอน
มีลุกไหมครับ
มีมีลงได้
โอเคครับ ไม่ป้องกันครับ
หนึ่ง damage ลาดการ์ดเลวอนโจมตี skill ของลาดการ์ดบอกว่าเมื่อมันโจมตีถ้ามี rear guard นอนอยู่ 5 ตัว 1 2 3 4 5 จะบวก 1 5,000บวก1ได้แต่ถ้ามีเกรดสามใน soul จะบวกคีหนึ่ง
Perfect Guard
เฮ้ยติ๋มเลย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
triple drive first check ไม่มี trigger second check heal trigger พลังให้ Tidal Assault third check เอ๊ะหมด โอเค
มือกี่ใบครับ
มือสี่ใบ
โอเคครับ
อันนี้สิบสี่ยี่สี่เมื่อตีถอด soul หนึ่งจะลุก แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ครั้งแรกที่ตีจะลบห้าพันก็จะเป็นสิบเก้าตี van ขอหมื่นหนึ่ง
ป้องกัน
สิบเก้าตี van
ป้องกัน
จบ turn skill ของใบนี้บอกว่า ถ้าเกิดจบ turn มี rear guard นอนสี่ตัว เอามันเข้า soul จั่วหนึ่ง skill ของเขาเราแอสเซลใน turn นี้มีการตีครบสี่ครั้งหรือมากกว่า เข้า soul จั่วหนึ่งจบ turn ด้วยมือหกใบยังไงล่ะ
Stand and draw
ความอ่อนแอก็คือบาป
ไลคาเลตซอสดราก้อน
เออ เออ
ฟอร์ทู
ไม่จริง
skill ทำงาน โม่สองใบบวกสองหมื่นกูว่าจบซีรีส์นี้ด้วยคลิปเดียวแล้วล่ะ
เออ เออ รออะไรล่ะเพื่อน
ซีรีส์นี้จบไว้ด้วยดิเฮีย
เหมือนจะแย่
skill ทำงาน
เอาแล้วกู
คอเบรกซอสไม่กดเทค
ให้ซีรีส์มึงเดินทางยาวๆหน่อยไหมเผื่อคนดูอยากดูแพ้ชนะสองรอบอะไรอย่างเงี้ย
ชนะสองรอบเหรอ
แบบคนดูบอกเฮ้ยพี่ เอาจริงเหรอรอบเดียวพอเหรอ
รอบเดียวพอ
โอเค โอเคโอเค
เอ๊ะลืมลืมดูใหม่ลืมดู
เฮ้ย
ขอดูก่อนขอดูก่อน
จัด
จอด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 
จัดเด
skill ทำงาน soul blast เลตัวเอง
บอกแวนตัวเองได้ไหมบอกอะไร
โอ van หนึ่งหมื่นไม่อันบวกตัวอื่นได้
เอาบอกตัวเองได้ด้วยอ่ะจริงอ่ะเช็ดเท่โคตรเก่ง
คอบวกห้าพันไม่กดเทคโม เพราะว่าบอกว่าสามารถ
เฮ้ย เฮ้ย
จริงครับผม
จริง
จริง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 กูจะโกหกไปเพื่อเฮียอะไรล่ะ
โอเคโอเคโอเค
สามารถสามารถ คอบวกห้าพัน
เฮ้ย
ไม่กดเทคโม
มันจะแย่แล้วอ่ะ
คาเลตซอสดราก้อน
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามพันสอง critical
สามหมื่นสอง สี่หมื่นสอง สี่หมื่นเจ็ดห้าเดี๋ยวสี่หมื่นเจ็ดเนี่ยเลยสามหมื่นสองสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม
สี่สามสามหมื่นสองสี่หมื่นสองห้าหมื่นสองห้าหมื่นเจ็ดสองได้เข้า
twin drive จบกันตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย
มึงชื่อว่าอะไรนะ
ลาสการ์ดเลวอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คนเล่นอ่ะ
ไทสึลูกะ
ชื่อยาวช่างแม่ง first check
เฮ้ย
สองได้ใช่ไหม
สองไหน
critical trigger สมมติว่าได้ vanguard
อย่าบอกนะว่า
แล้วก็เช็คบอร์ด
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
skill ของคาเลตซอสทำงาน ลุก ห้าหมื่นสาม
เมื่อกี้คิดเขาให้ใคร
ให้ van all van หมดเลย
ไม่เอาได้หรอ Perfect Guard
ไลท์เช็ค critical trigger สมบูรณ์บริข้างนี้มือกี่ใบ
ใบเดียว
โจมตีจีโตมใส่ Vanguard สาม critical
ไม่ป้องกัน อ่ะซีรีส์ก็จบเลย
ทีนี้จบแล้วเหรอเฮ้ย
ดาวเมเจ็คไม่มี trigger
กูดูอะไร
Second check Third check
อ่อนแอจริง
ไม่อุ้ยแม่ตาไหล
เอาเอาอีกแล้วเหรอ อ่อนแออ่อนแออ่อนแอ
สัตว์เอ้ย
ๆ โอเคครับ ซีรีส์นี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
อะไรอะมันง่ายไปเปล่า
การเดินทางสู่ความอ่อนแอไอ้เฮียแม่งเก่งเฉยไอ้เฮีย
กูบอกมึงก่อนถ่ายแล้วว่าสองรอบก็ได้เพื่อน
ไอ้เฮียเฮ้ยเสือกเก่งเฉย
เพื่อนแล้วเขาอยากดูนารุเจอชาโดอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฮีย
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมระหว่างชาโดกับอควานะครับลัสการ์ดกับคาเลตซอสนะครับผม
ใช่ จบซีรีส์แล้ว
ก็เป็นคาเลตซอสชนะไปนะครับผม
ใช่แล้วก็เป็นฝ่ายคาเลซอสที่ชนะไป
ใช่แล้ว
ไอสัตว์เฮ้ยซีรีส์เพิ่งมีชีวิตแค่หนึ่งตอนไม่เลิก
โอเค ก็ถ้าชอบ ถ้าถ้าชอบ ถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์ใช่
กดไลค์ กด sub กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำร้านการ์ดเยลโลบี
ใช่ ใช่ ประชาทิตร้อยสิบเก้าถึงร้อยยี่
ใช่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ใช่ แล้วก็อ่าในวันที่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ด
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า ในวันที่ 21 นะครับ จะมีชุด EB ล่าสุดของอันนี้ที่เป็นร้านการ์ดเลวอนกับคาเลซอนนะครับ ออกมาจำหน่ายแล้ว สามารถมาซื้อได้ที่ร้านการ์ดเยลโลบีเลยครับ กล่องละ 175 บาท ครับผม สามารถมาเจอพวกเราหรือว่ามาซื้อสินค้าได้ที่ร้านได้นะครับ
ใช่แล้ว
ก็ไม่น่ามีแล้วละ
แล้วก็ยี่สี่ยี่ห้านี้มีแข่งที่
อ่าใช่
Imperial สำโรงครับ
ใช่
อยากเจอพวกเราก็มาสู้กัน
ใช่เลย เราก็ไปสองวันเลยแก๊ง Otsuuu สามารถมาเจอพวกเรามาท้าเล่นกับพวกเราได้เสมอนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วสวัสดีก็พอแค่นี้ครับทุกคน
โอเค
สวัสดีครับ บ๊ายบายชา
บายบาย เออซีรีส์จบ